สวัสดีครับ จากเพจ อินเตอร์เทอร์โบ Rayong นะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวชุด อินเตอร์ชุดเทอร์โบ TFR นะครับ ชุดนี้ก็ลูกค้าเลือกที่จะมาใส่เป็น ไอ ดี ไอ ดี บุกนะครับชุดนี้ครับ ลูกค้าดูครับ ขนาดท่อก็จะเป็น สาม นิ้วนะครับ ขนาดท่อ ลูกค้ามาดูดูฝั่งฝั่งเทอร์โบนะครับ นี่ลูกค้าดูฝั่งเทอร์โบครับ ดูงานครับ ดูรอยเชื่อม นี่ก็จะเป็นโบปากสี่สี่นะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ชุดนี้ทางร้านก็มีเป็นชุดสำเร็จเลยนะครับ ครบชุดเลยครับ ดูท่อไอเสีย เรามาดูฝั่งโน้นอีกทีครับ ขนาดอินเตอร์ก็ สิบแปดคูณสิบสอง สามนิ้วนะครับ ลูกค้าดูมุมครับ มุมมุมมุมบนครับกว้างๆ อ่า ไอดีบุก คือชุดนี้ทางเพจ ทางร้านมีเป็นชุดสำเร็จนะครับ มี ลูกค้าสนใจนี่คือทางร้านจะมีครบไปให้เลยครับ เป็นเทอร์โบ ท่อไอเสีย header ระบบน้ำมัน คืออุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งเลย ถ้าลูกค้าสนใจ ทักมาเพจข้อความในเพจ อินเตอร์เทอร์โบ Rayong ได้เลยครับ จะมีแอดมินตอบอยู่ สนใจทักได้ครับว่าจะเอาทรงไหน เพราะว่าที่มานี่ ตอนนี้ก็ทางร้านทำมีอยู่หลายทรงนะครับ สอบถามกันมาได้เลยครับ แต่ทรงนี้เขาเรียกว่าทรง ไอ ดี บุกครับ ขอบคุณครับ